อ้าว นี่ท่านมาหาเราโดยเฉพาะเหรอ เพิ่งรู้ ก็ประมาณเนี้ย พระพุทธเจ้าก็ไปหา ธิดาช่างหูประมาณนี้ ธิดาช่างหูก็ปลื้ม ยิ่งปลื้มก็ไปอีกเมื่อพระพุทธเจ้าถาม เธอมาจากไหน มาจากไหนดี คุณเยาวณีตอบเลย ก่อนใคร <laughs> ไม่ทราบเจ้าค่ะ แล้วเธอจะไปไหนอ่ะ ก็ไม่ทราบเจ้าค่ะ คำถามที่สองแล้วนะ ต่อไปคำถามที่สาม ไม่ทราบจริงๆเหรอ ทราบเจ้าค่ะ เอ๊ยยังไงวะ ตกลงทราบหรือไม่ทราบเนี่ย ไม่ทราบเจ้าค่ะ คนที่ฟังอยู่ก็ เฮ้ย ทำไม ตอบ เล่นลิ้นกวนๆอะไรเงี้ย <laughs> มาจากไหนก็ตอบไปสิ มาจาก ชลบุรีอะไรเงี้ยนะ <laughs> มาจากบ้านเงี้ย ก็ตอบไปสิ แล้วจะไปไหนก็เสร็จจากนี่ก็จะกลับบ้านก็ตอบไปสิ ไปเล่นลิ้นกับพระพุทธเจ้าทำไม <coughs> จำได้ไหม คำถามคำตอบ
อาหารมังสวิรัติ ไม่ตัดชีวิตสัตว์ใด เห็นแล้วพาสบายใจชื่นหทัย อายุไข ยืนยาว